สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ห้า สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบแปด หกสิบเก้า พระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบแปด หกสิบเก้า เป็นเรื่องเล่าแห่งความหวังและการปลดปล่อย เป็นการแสดงออกถึงพลังและอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อพระเจ้าและสถานการณ์ของเราบทที่ หกสิบแปด เป็นการเรียกร้องให้เฉลิมฉลองชัยชนะของพระเจ้าและชัยชนะเหนือศัตรู และเป็นการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอปกป้องเด็กกำพร้าหญิงม่ายหรือผู้ที่กดถูกกดขี่ข่มเหงและพูดถึงชัยชนะของขบวนฉลองของพระเจ้าจอมกษัตริย์องค์นำประชาชนออกจากการถูกพันธนาการนำสู่การปลดปล่อยและมีเสรีภาพและในสดุดี หกสิบเก้า เป็นภาพของคนที่กำลังอยู่ในการทุกข์ระทมพระเจ้าช่วยกู้เขาออกจากความสิ้นหวังแน่นอนทั้งสองบทนี้หนุนใจเราแม้ว่าเราจะอยู่ในความมืดมนในชีวิตแต่พระเจ้าจะเป็นความหวังของเราพระองค์จะเป็นแสงนำทางให้กับเรานั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ